สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำตับทอดกระเทียมวิธีทำง่ายๆทำออกมาแล้วรสชาติอร่อยหอมหวานมากๆพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ให้เราเตรียมตับหมูมาครึ่งกิโลกรัมนำมาหั่นได้เลยครับ ให้เราหั่นเป็นชิ้นๆนะครับความหนาก็ชิ้นละหนึ่งเซน พอหั่นเป็นชิ้นๆเสร็จแล้วให้เรานำไปล้าง แล้วให้เราบีบน้ำส้มสายชูลงไป ใช้มือขยำได้เลยครับ ขยำแรงๆได้เลยนะครับบีบเอาเลือดเขาออกมาเยอะๆ แล้วก็ให้เราเปิดน้ำเปล่าใส่ล้างหลายๆรอบ แจ็คก็ล้างน้ำเปล่ามาได้ห้าน้ำแล้วนะครับตับของเราจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ นี่ครับ น้ำก็เริ่มใสขึ้นมาแล้วให้เราเทน้ำทิ้งได้เลย แล้วให้เราใส่แป้งมันลงไปหนึ่งถ้วยตวง ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ น้ำส้มสายชูจะช่วยลดกลิ่นคาวของตับนะครับส่วนแป้งมันก็จะช่วยลดกลิ่นคาวแล้วก็ขับเลือดของตับแถมไม่พอจะทำให้ตับนุ่มด้วยนะครับ พอขยำคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วให้เราแช่ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง แช่ทิ้งไว้ครบสามสิบนาทีแล้วทีนี้ให้เราล้างน้ำเปล่าให้สะอาด พอล้างจนสะอาดดีแล้วให้เราเริ่มปรุงรสได้เลย ใส่สามเกลอลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ สามเกลอก็ได้จากรากผักชีสามรากกระเทียมห้ากีบพริกไทยครึ่งช้อนชาโขลกรวมกันนะครับซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสรสหมูหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลย พอขยำคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วให้เราหมักทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลาสิบนาที พอหมักครบสิบนาทีแล้วก็นำไปทอดได้เลย ก่อนที่จะทอดตับเจ๊กจะเจียวกระเทียมก่อนนะครับให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปประมาณครึ่งถ้วยตวง แล้วให้เราจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟอ่อน พอน้ำมันร้อนแล้วให้เราใส่กระเทียมโขลกลงไปสามช้อนโต๊ะ เจียวไปเรื่อยๆจนกว่ากระเทียมจะเหลืองกรอบ พอกระเทียมของเราเหลืองกรอบได้แบบนี้แล้วก็ตักขึ้นได้เลย พอเอากระเทียมออกหมดแล้วให้เราเพิ่มไฟขึ้นมาเป็นไฟกลาง แล้วก็นำตับลงไปทอดได้เลยครับ อย่าทอดนานจนเกินไปนะครับการทอดนานจนเกินไปจะทำให้ตับของเราเนี่ยแข็ง พอด้านล่างสุกก็ให้เราพลิกกลับด้านเอาด้านบนลงไปนะครับ พอตับสุกแล้วให้เราคีบขึ้นมาใส่กระชอนพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย ระยะเวลาในการทอดก็ประมาณสามนาทีนะครับพอสุกนุ่มดีแล้วก็คีบขึ้นมาได้เลย ปิดแก๊สครับ จัดใส่จานพร้อมชิมแล้วครับ ทีนี้เราก็มาชิมกันได้เลยครับ หืม หืม ตับนุ่ม อร่อยครับรสชาตินี้ดีมากๆทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับตับก็สุกกำลังดี อืม นี่นะครับ ตับสุกกำลังดีเลย อืม อย่าลืมนะครับลองไปทำตามกันดูจะทำเป็นกับแกล้มหรือกับข้าวก็ได้วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ